อากราบสวัสดีครับอยู่กับผมเอง AXL ตอนนี้เราอยู่ใน map Doors นะครับท่านผู้ชมสำหรับตามคำขอเลยผมจะเล่น map Doors โชว์นะโอ้ย map Doors เพื่อนมันก็รีบ มาเลยท่านผู้ชมเอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็โดนเจ้ารัช ก็โดนเจ้ารัชนั้นผ่านมาพอดีนะครับ ก็ยังผมก็ยังไม่ตายนะเพราะเพื่อนมันเป็นภาระเกินไปนะบางคนจะอาจจะถามว่าทำไมเพื่อนถึงเป็นภาระล่ะ ก็คือ ก็คือว่า เพื่อนนั้นมันไปไม่รอใครเลยนั่นแหละเขาเรียกว่าภาระเออส่วนนี้เราจะหาเองนะข้างนอกข้างนอกเราจะหาเอง ถ้าหาไม่เจอแสดงว่าก็อยู่ข้างในนั่นแหละใช่แล้วงั้นให้เรารีบไปก่อนเลยผมอันนี้ผมไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะบางคนอาจจะถามว่าทำไมผมไม่ซื้อไฟแช็กล่ะ คำตอบก็คือผมไม่อยากซื้อ ให้เรากดค้างแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม พอเรากดค้างที่ประตูเสร็จ มันก็จะเกิดการเรืองแสง ไม่ต้องตกใจนะครับท่านผู้ชม บางคนอาจจะบางคนอาจจะไม่ บางบางคนอาจจะเพิ่งเคยเห็นสูตรนี้นะในการทำให้ประตูมันเรืองแสงนั่นเองห้องนี้ไม่มีกุญแจเรืองแสง ห้องนี้ก็ไม่มี นี่ไง สูตรผมมันได้ผลเลย โอ้ยตัวสกีกะ โอ้ย แล้วสุดท้ายผมก็ต้องโซโล่เดี่ยวเหมือนเดิมนะ หึ เอาล่ะท่านผู้ชมเหมือนว่าผมจะ รู้ทันวันนี้หนึ่งนะ โซโล่เดี่ยวจริงเหรอไม่ใช่ใช่โซโล่เดี่ยว แม่ อย่างเดินตามเนี่ย ไม่รู้อะเดินไปต่อเลยท่านผู้ชม ส่วนในคนที่สมควรเรียกว่าภาระก็คือเขาจะไม่ เขาจะไม่ไขกุญแจแล้วเขาจะเอาแต่ซ่อนอย่างเดียว แล้วเขาจะไม่ช่วยอะไรเลย จะช่วยแต่ตัวเองนะครับ ไอ้น้อง เอ้ย อ๋อนี่เสียงปลอมเสียงปลอม เอ๊ะ ถ้าลองหัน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 ข้าง หันข้างก็หาไม่เจอแสดงว่าอยู่ตรงนี้ ด้วย แม่เราอยู่อะไรต้องการ การโซโล่เดี่ยวมันก็จะลำบากแค่นี้นะ อืม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ บางคนอาจจะถามว่าทำไมผมไม่ซื้อไฟแช็กนะ คำตอบก็คือขี้เกียจซื้อเงิน เพราะผมจะหาเอาเองนะ บางคนอาจจะถามว่าในด่าน Seeker ใช้ไฟแช็กได้ไหม คำตอบก็คือใช้ได้นะครับ แต่ต้องใช้ให้ถูกวิธี ในด่านต่อสู้เลย ต้องใช้ไฟแช็กให้ถูก ส่วนด่านนี้เราก็ต้องตามหากุญแจอีกแล้ว อืมเดี๋ยวมาสเตอร์พอดีเลย แต่ถ้าเป็นด่านมืดผมเนี่ยมันผมมีวิธีนะครับ ก็แค่ไปกดไปกดไขกุญแจทั้งๆที่เราไม่มีกุญแจไปกดไขประตูเลย กดรัวๆนะฮะ ถ้ากดไปเรื่อยๆแสงสว่างที่ประตูมันจะเริ่มเพิ่มขึ้นนะพอมันเริ่มเพิ่มขึ้นเสร็จการหากุญแจก็จะง่ายขึ้นนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมาก player แต่ละคน สำหรับใครที่ไม่รู้ก็ลองลองใช้ดูนะ เขาบอกเลยมัน ทำง่ายมาก แต่นี่มันไม่ใช่ด่านมืดนะผมก็ต้องหาเอาเองแล้วผมอยู่คนเดียวด้วยนะประเด็น แต่ด่านนี้ต้องระวังที่มอตตี้ด้วยนะเพราะที่มอตตี้มันชอบซ่อน แล้วประเด็นก็คือมันเสียงดัง แต่ผมก็เพิ่มเสียงจนสุดเลย อืม อืม ทำไมกุญแจหายากจังเลย อ๋อโอเคเราจะเรากำลังจะเจอกับเจ้าซีกันแล้วนะท่านผู้ชม รัชเราจะเริ่มไม่เจอแล้ว เราจะเจอซีเทนนะ โอ้เจอพาสเตอร์สองแล้ว อีกไม่นานผมก็จะเลือดเต็มแล้ว บางคนจะถามว่าที่มอตตี้ฆ่าเราได้ไหมคำตอบก็คือฆ่าเราไม่ได้ ที่มอตตี้มันฆ่าเราไม่ได้ ต่อให้เราเลือดน้อยกระติดเดียวแค่ไหนมันก็ฆ่าเราไม่ได้อยู่ดีครับผม คลิปนี้ยาวเจ็ดนาทีละ ยาว โอ้ โอ้ โดนตาของเจ้าซีกันเลย อ้า โดนรอบที่สองแล้วนะท่านผู้ชมมันมาเร็วมาก เสียงที่อะไรเนี่ย ก่อนที่ผมจะไปผมขอค้นของแบบ โอ้ยจะตาย อันนี้ผมจะตายจริงๆนะไม่ได้พูดเล่น หืม โอ้โหเอ้ย พาสเตอร์ไปสามแล้วน่ะ โจงดีเกิน เอาล่ะเราจะได้เจอกับเจ้าซีแล้วโอ้โหเจ้าสี่พาสเตอร์ แสดงว่ายิ่งเลือดน้อยยิ่งมีโอกาสในการเจอพาสเตอร์ได้ง่าย เอาล่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะโชว์เดี๋ยวผมจะ ผมจะบอกว่าเจ้าซีกับมัน วิ่งเร็วมากเพราะฉะนั้นต้อง มีฝีมือเป็นอย่างมากในการเอาชีวิตรอดจากเจ้าซีนะ โอ้ย เอาล่ะท่านผู้ชมผมตายซะแล้ว เห็นแบบนี้ผมขอเห็นแบบนี้ผมไปชวนเพื่อนผมเล่นดีไหมเนี่ย อืม น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะ โอ้ยลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ของเพลง โอ้ย ถ้าคลิปนี้ติดลิขสิทธิ์ผม ผมว่าผมน่าจะติดแน่นอนนะ ไม่ติดได้ไงวะ เอาล่ะท่านผู้ชมปิดเสียงเพลงแม่ง โอ้ยคลิปนี้ติดลิขสิทธิ์แน่นอนอ่ะเชื่อผมเถอะท่านผู้ชม ไม่น่า ไม่น่ารอดคลิปนี้ ดูซิใครจะสนใจเข้ามากับผมไหมเนี่ย ก็มีแค่เพื่อนของผมนี่แหละที่จะพอเข้าด้วย และเราจะส่วน แบบนี้ก็จะไม่น่ามีคนไทยนะ ถ้ามีคนไทยก็ ถ้ามีคนไทยก็น่าจะ เขาน่าจะชวน เขาน่าจะหาคนแบกอยู่แล้วเลยนะ ในแบบนี้ น่าจะมีคนแบกอยู่ อืม แบบนี้คนเยอะนะ อ่ะ อันนี้ไปสามคนนะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวพอพอเข้าเกมพอเข้าตัวเกมปุ๊บผมก็จะทำการเพิ่มเสียงนะ คลิปนี้บางคนอาจจะถามว่าความยาวเท่าไหร่ ก็จะจะผมจะทำความยาวสูงสุดอยู่ที่ สิบสามสิบสองนะ เพราะไม่งั้นมันจะทำให้ผมโหลดช้า โหลดคลิปช้าเกินไป อ่า ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์อีกแล้วนะท่านผู้ชม ผมเจอลิขสิทธิ์บ่อยละ อืม มาเพิ่มเสียงเลย เอาล่ะ ไปต่อ บางคนอาจจะถามว่าห้องแรกมีโอกาสเจอไฟแช็กไหมคำตอบก็คือมีฮะ มีโอกาสเจอไฟฉายด้วยนะ ของหายากก็หาเจอได้ แต่ถ้าเล่นในโหมด ถ้าเล่นในเซิร์ฟปกติบางคนอาจจะถามว่าแล้ว ถ้ามีคนคนหนึ่งเขาไร้ประโยชน์อ่ะ คนเก็บเขาไว้ไหม ก็ ไม่ต้องเก็บครับ ทิ้งไปเลย ถ้ามันถ้ามันทิ้งเราเราก็ทิ้งมันกลับนะ อย่างเช่นในหมอนี่นะ ซึ่งเขาดูจากทรงเขาไม่น่าเล่น เพราะดูจากคนเขาเดินเขาวิ่งอย่างเดียวเลย แล้วไม่รอเพื่อนด้วย ตรงคล้ายๆกันนะ เอาล่ะคนนี้เขาน่าจะพอเล่นเป็นอยู่เพราะเขายังพอรอเพื่อน ไป ไม่เจออะไรเลย บางคนจะถามว่าทำถ้าเราเราสามารถทำให้จารัสนั้นมันเปิดได้ถึงสองประตูไหมคำตอบก็คือทำได้ เปิดได้ถึงสองประตูได้นะ นี่ไง ตอนไปอ่ะลืมรอเพื่อนด้วยนะคะค่อยไปโทรมาแต่ละครั้ง ส่วนนี้ก็ต้องหากุญแจ เอ้า เปิดมาเจอกุญแจเลยเหรอ มา ไปตามเขาเลยนะท่านผู้ชม อันนี้ยังไม่เจอซีกนะ เพราะไม่มีก็ก็แทบจะไม่มีดวงตาหรือเปล่าวะ ไม่น่าเจออยู่แล้วนะท่านผู้ชม เพราะดวงตาแทบจะไม่เห็น เอาไปก่อน ว้าวผมเจอไฟแช็ก บอกต้องหมดไปด้วย แต่พอพอไปดูไปมามันรู้สึกว่าผมยังไม่เจอนะ อ๋อใกล้เจอ ผู้ชมใกล้เจอซีกแล้วนะ เออแค่สองรอบนะ อันนี้ยังไม่ถึงขั้นตอนไฟกระพริบนะ นั่นออก โอ้ยตายตายผมตาย ตายแน่ๆ ผมไม่รอดนะท่านผู้ชม แต่เพื่อนยังรอดนะท่านผู้ชม ผมไม่รอด เอ่ม เอ รับทีหลังนะ เพื่อนมันทำอะไรอ่ะ ไอ้อย่าเพิ่งโทรมาเลยตอนทำคลิปเนี่ย เขาสงสัยเขายังไม่รู้นะว่า เขาอาจจะสงสัยว่าผมตายหรือยังหรือยังไม่ตาย เนี่ยเขาดูเอานะ โอ้ยอย่าเพิ่งโทรมาดูดูดิ อืม เข้าไปเลย อืม ติดตามสารคดีนะครับคุณผู้ชม อ่ะเพื่อนตอนนี้เพื่อนถึงด่าน Figure แล้วนะท่านผู้ชม Figure อะ ท่านผู้ชมน่าจะรู้จักอยู่นะ ซึ่งต้องย่อทั้งเกมเลยขอบอกเลยถ้าเจอ Figure ถ้าเจอ Figure เขาให้ย่อนะเขาไม่ให้เดิน ถ้าเดินจะตายนะ มันมังกรไง ซึ่งเจ้าตัวนี้ต้องย่อทั้งเกมเท่านั้น แต่ถ้ามันมาก็ต้องหาที่ซ่อนนะ เราจะไม่ขยับให้มันเห็น ส่วนมากเขาจะขยับตอนมันขึ้นไปชั้นสอง ตอนเดิน เพื่อนตึงจัด ตอนนี้เพื่อนกำลังอยู่ใกล้ Figure มากนะ ไอ้ท่านผู้ชมน่าจะผมบัก เพื่อนรอดได้ไงวะเนี่ย ตรงนี้หน้ น่าจะ คลิปหน้าปาล์มจะหารหัสอยู่ โอ้ยเหมือนรหัส เขียวม่วง ถ้าตาย ผมจะจบคลิปนะ เราเล่นนะผมจะจบคลิปนะ เฮ้ยฟิกเกอร์เฮ้ย เดี๋ยวนะฟิกเกอร์เดินติดกำแพงด้วยเหรอ ตายอย่างนี้เลย โอ้ yes สำหรับคลิปหน้าใครอยากให้ผมลงคลิปเกี่ยวกับแมปอะไร บอกมาได้เลยนะครับ บ๊ายบาย